สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ ห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เชียงรายเปิดบ้านถล่มลำปางไป ห้าหนึ่ง วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากวิกเตอร์คาโดโซซัดไปสองฮันที่เหลือมาจากโอลาวิโอ เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์แล้วก็โชติพัฒน์พุ่มแก้ว ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากวีรยุทธ์ศรีวิชัย ราชบุรีก็เสมอกับโปลิเทโรไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากสิทธิโชคกันหนูฮะก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากมาร์คแลนดรีบาโบ สุโขทัยวันนี้เปิดบ้านเสมอกับแบงคอกไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ฮะบุรีรัมย์เสมอกับเมืองทองไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากซาดอมีซาเยฟก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากสุพนัทเหมือนตา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ส่วนใหญ่ผ่านไป ห้า เกมนะฮะก็อันดับหนึ่งและก็สองเป็นแบงคอกกับราชบุรีที่เก็บไปทีมละ สิบสาม คะแนน อันดับ สาม สี่ เป็นเชียงรายแล้วก็ชลบุรีมีทีมละ สิบสอง อันดับห้าบุรีรัมย์มี สิบเอ็ด อันดับหกกับเจ็ดเป็นท่าเรือกับนครราชสีมาที่มีทีมละเจ็ดฮะในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เป็นเทโรกับลำพูนเก็บไปทีมละหนึ่งส่วนอันดับสุดท้ายอย่างหนองบัวยังเก็บแต้มไม่ได้เลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นสุภชัยใจเด็ดกับดานิโลที่ซัดไปคนละห้าประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมกลางสัปดาห์นัดตกค้างฮะวันพุธที่ สิบสี่ กันยามี บี จี เจอท่าเรือ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ หก วันศุกร์ที่ สิบหก กันยามีขอนแก่นเจอกับเชียงราย ตามด้วยวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยานครราชสีมาเปิดบ้านเจอลำพูนโปลิเทโรพบบุรีรัมย์และก็เมืองทองเจอชลบุรี และวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยาประจวบเปิดบ้านเจอ บี จี ลำปางพบสุโขทัยแบงคอกเจอกับราชบุรีแล้วก็หนองบัวเปิดบ้านเจอท่าเรือ